แกนนำอุลตร้าไทยแลนด์ปฏิเสธไม่รู้เห็นการจุดพลุแฟร์พังรั้วแนวกั้นโยนบุคคลที่สามเป็นผู้กระทำ ควันหลงศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิ อิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะเสือเหลืองมาเลเซียไป สามต่อศูนย์ รวมผลสองนัดช้างศึกชนะ สามต่อหนึ่ง ตบเท้าผ่านเข้าสู่รอบชิงเป็นหนที่สิบโดยจะเข้าไปพบกับเวียดนามอย่างไรก็ดีในการแข่งขันเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากกรณีกลุ่มแฟนบอลชุดดำที่เรียกตัวเองว่าอุลตร้าไทยแลนด์ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม ทั้งจุดพลุแฟร์โยนเข้ามาในสนามก่อนเกมจะเริ่มก่อนจะจุดอีกครั้งและโยนลงมาในสนามในช่วงก่อนจะจบเกมขณะเดียวกันยังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอพฤติกรรมอันย่ำแย่ของแฟนบอลกลุ่มดังกล่าวที่ร่วมกันพังรั้วแนวกั้นฝากาดที่กำลังทำหน้าที่ตรวจกระเป๋าก่อนเริ่มเกมเพื่อเข้ามาชมเกมและใช้ช่วงชุลมุนดังกล่าวแอบพกพลุแฟร์เข้ามาในสนามจนสุดท้ายมีการ์ดซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหลายคน ล่าสุดแกนนำของกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์ออกมาโพสต์ status ผ่านเพจอุลตร้าไทยแลนด์ระบุว่าพวกเขาไม่ได้เป็นคนจุดพลุแฟร์ลงมาป่วนในสนามเช่นเดียวกับการพังรั้วเข้าสนามจนการ์ดได้รับบาดเจ็บกลุ่มของพวกเขาไม่ได้ทำเช่นกันโดยอ้างว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นการกระทำของบุคคลที่สาม ทั้งนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสุ่มเสี่ยงที่จะโดนโทษปรับเป็นจำนวนหลายล้านบาทจากทั้งสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอฟ รวมไปถึงสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี จากการกระทำผิดกฎซ้ำซากของแฟนบอลบางกลุ่มที่จุดพลุแฟร์ในสนาม นอกจากนี้หากเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกอาจส่งผลกระทบทำให้ช้างศึกทีมชาติไทยต้องลงเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกในบ้านของตัวเองโดยการไม่มีแฟนบอลเข้ามาเชียร์แบบติดขอบสนาม